ของห้าของห้าของนี้ครับมีปลามีตัวมีตัว
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องก้องลั่นคนกับปลาพาทัวร์ วันนี้ก็มาทัวร์ครับ ทัวร์กับนาโย วันนี้มาคลองห้านะครับผมคลองห้าคลองระพีพัฒน์ก็มาลองดู เห็นนานาเขาลงคลิปกัน ได้ปลาได้ตัว ก็เลยมากันครับวันนี้อยู่ข้างคลองเนี่ยคลองเล็กๆนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มา ตามดูตามเชียร์กันครับผมว่าจะมีตัวเหรอ โอ้โหสวายโอ้ สวาย มาแล้วครับสวายครับเห็นตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับปลาเข้าแล้วครับผม รอชมผลงานครับผมลุยลุย
นักกล้องครับนักกล้อง คลองห้าครับ คลองห้า คลองระพีพัฒน์ มีปลาครับมีตัวครับมีตัว นักกล้องครับนักกล้อง เฮ้ยปลานินปลานินโอ้โห โอ้โห สวยครับสวยครับ
ดูดูครับมาเลยครับ
แต้มแรกไม้ไม้ไม้แรกครับ นักกล้องครับโอ้โห โอ้โห ปลานินครับปลานิน สวยครับสวยครับ โอ้โหแต้มแรกครับหน้ากล้องสุดยอดครับ
จะโดนแล้วเหรอแต่ตัวเล็ก เอาแล้วครับนายโยครับนายโยนายโย นายโยเอาแล้วครับนายโยวันเลยครับวันเลยครับวันเลยครับ ดูปลาดูโอ้ แค่นี้นะตื้อ เอาเก็บปลาครับผมเก็บปลา
เก็บปลาเก็บปลา
ไม่เก็บก็ปล่อย
เก็บเก็บเก็บไม่ปล่อยแล้ว
เอาแล้วแต่เราเก็บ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 ไว้ก่อนเก็บไว้ในกระแป๋งเดี๋ยวหลุด โอเคครับผม ตามต่อครับ ครับคันนี่ครับสายหย่อนแล้วครับเดี๋ยวไปดูก่อน ไม่รู้ ลองวัดดูแล้วกันดู โอ้เบาวิวเลยเฮ้ยไม่อยู่วะ
ตัวเนี่ย สวิงครับสวิงสวิง มาครับมาครับ โอ้ย โอ้ย เบ็ดเล็กไป ปากกาน่ะ โอ้ย หลุดครับนะหลุดครับปากกาดำครับ โอ้เซ็งเลยครับ โอ้โห โอ้ปลาขึ้นปลาขึ้น หน้ากล้องครับหน้ากล้องครับ จะจะมีตัวไหม โอ้โห โอ้ ตัวโคตรใหญ่ครับนะครับโอ้โห สุดยอดครับ ตะเพียนหางแดงครับ
จัดไปครับกะละมังไซส์ฝ่ามือ หนึ่งแต้มครับผม จัดไปไม่รู้กินตอนไหนจะเปลี่ยนเหยื่อเห็นแต่ตัว เก็บครับผมตัวใหญ่พ้นพ้นอยู่ จำจำ ขณะนี้เป็นเวลาสิบหกนาฬิกานะครับผม ย้ายมาไม้ใหม่ค่อนข้างเงียบ เบ็ดขาดไปแล้วคันหนึ่ง หายไม่ได้ตัวเลย มีแต่ปลาเล็กครับดึงครับน้ำค่อนข้างนิ่ง ปลาใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด ตอนนี้กำลังดึงอยู่กิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊ก ไม่รู้ดึงแรงนะ เหลือเหยื่อหน่อยเดียวครับเดี๋ยวกลับแล้ว สี่โมงกว่านี้ก็กลับแล้ว อืม
ไม่ถึงไหนเลย
และแล้วก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านนะครับตอนนี้เก็บเบ็ดแล้วครับผม
ของกล้องเจ็ดแปดร้อยแล้วกล้องอ่ะ
ปิดคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวไปเก็บเบ็ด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 ลุยลุยลุย
ห้าแปดห้าแปดห้า
จบทริปครับผม ในแต้มหนึ่งหลุดไปสองสามตัว ได้เฉพาะปลาไอ้อะไรเนี่ย ทับทิมครับผม ทับทิมตัวใหญ่อยู่ น่าสัก น่าจะสักโลนึง ปิดคลิปแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ทั้งวัน